ถานการณ์โควิด สิบเก้า นะคะคุณผู้ชมอย่างที่จังหวัดเชียงใหม่เองค่ะล่าสุดในตอนนี้นะคะทางด้านของเจ้าหน้าที่ได้ทำการปิดแคมป์คนงานค่ะที่อำเภอสารภีนะคะหลังจากที่พบว่ามีผู้ที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า สี่ รายนอกจากนี้ยังมีการกักตัวผู้ที่เสี่ยงสัมผัสอีกห้าสิบเก้า รายด้วยกันค่ะ หลังจากพบว่ามีการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ในคลัสเตอร์ไซต์งานก่อสร้างหลายแห่งของจังหวัดเชียงใหม่นะคะโดยเฉพาะที่อำเภอสารภีค่ะก็พบว่ามีผู้ที่รับเชื้อมาจากไซต์งานก่อสร้างแยกศาลเด็กกลางเมืองเชียงใหม่ค่ะแล้วก็นำมาแพร่เชื้อให้ผู้ที่ใกล้ชิดในแคมป์คนงานที่หนองแฝกอำเภอสารภีซึ่งเรื่องนี้เองทางด้านของท่านนายอำเภอสารภีนะคะนายเรยุทธพุทธชิโนรสกุลค่ะท่านบอกว่าตอนนี้เองหลังจากพบว่ามีผู้ติดเชื้อในพื้นที่คนแรกที่ติดมาจากไซต์ก่อสร้างแยกศาลเด็กเมื่อวันที่ เก้า กรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะวันที่ สิบ ได้สั่งปิดแคมป์คนงานนะคะเพื่อที่จะควบคุมพื้นที่ทันทีจากนั้นได้มีการตั้งเต็นท์ตั้งจุดตรวจไม่ให้มีใครผ่านเข้าออกเลยนะคะผู้ที่ติดเชื้อก็นำตัวเข้าสู่กระบวนการการรักษาที่โรงพยาบาลผู้สัมผัสเสี่ยงสูงอย่างเช่นครอบครัวหรือว่าคนที่อยู่ใกล้ชิดก็ได้รับการตรวจหาเชื้อทุกคนส่วนผู้ที่สัมผัสเสี่ยงต่ำณตอนนี้ให้กักตัวสังเกตอาการเป็นระยะเวลา สิบสี่ วันค่ะ
ขณะเดียวกันนะครับที่บริเวณใกล้เคียงก็มีแรงงานที่เพิ่งย้ายเข้ามาใหม่ประมาณ เก้า คน มีการขอความร่วมมือให้กักตัวสังเกตอาการ สิบสี่ วันนะครับ โดยทางเทศบาลตำบลหนองแฝกก็ได้จัดสรรอาหารการกินให้ทุกคนครบทั้ง สาม มื้อ พร้อมมีการจัดเวรยามดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ ทางนี้ล่าสุดก็มีผู้ติดเชื้อในแคมป์คนงานหนองแฝกแล้ว สี่ คน มีผู้กักตัวในแคมป์ ห้าสิบเก้า คน และคนงานที่อยู่ใกล้เคียงอีก เก้า คนนะครับ
ค่ะแน่นอนว่าพอมีการปิดพื้นที่แบบนี้นะคะหลายๆภาคส่วนก็ลงพื้นที่ไปให้ความช่วยเหลือทางด้านของมณฑลทหารบกที่ สามสิบสาม ค่ะก็นำอาหารกล่องน้ำดื่มแล้วก็หน้ากากอนามัยไปมอบให้กับคนงานที่ถูกกักตัวอยู่ในแคมป์ที่พักคนงานนะคะเป็นส่วนหนึ่งของโครงการแล้ว ของโครงการมีแล้วแบ่งปันค่ะของกองทัพบกที่ได้จัดซื้ออาหารกล่องจากพ่อค้าแม่ค้าร้านอาหารที่อยู่ในชุมชนรอบค่ายกาวิละนะคะเพื่อบรรเทาผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ทำให้ลูกค้าเนี่ยลดลงเจ้าหน้าที่ทหารก็ไปซื้อมาแบบนี้นะคะแล้วก็จะได้นำไปแจกจ่ายกันต่อไปก็ช่วยกันได้
ครับ อืม
ช่วยกันทั้งหมดนะคะ
ใช่ครับผม